นะครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการติดเครื่องยนต์นะครับเพื่อดูความพร้อมของยานพาหนะ นะครับตรวจดูไฟนะครับว่าใช้ได้หรือไม่นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการตรวจความพร้อมของการติดต่อสื่อสารนะครับทางวิทยุ
จากหนุมานหนึ่งเก้าเปลี่ยน
หนุมานหนึ่งเปลี่ยน จากหนุมานหนึ่งสองเปลี่ยน
จากหนุมานหนึ่งสี่เปลี่ยน จากหนุมานหนึ่งห้าเปลี่ยน จากหนุมานหกเปลี่ยน
หนุมานหนึ่งเจ็ดเปลี่ยน
จากหนุมานหนึ่งแปดเปลี่ยน เก้าทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยน
หนุมานหนึ่งแปดความดังความชัดเจนห้า ความดังชัดเจนห้า
จากหนุมานหกความดังความชัดเจนห้า
หนุมานหนึ่งห้าความดังความชัดเจน
ห้า
สำหรับ
จากหนุมานหนึ่งสี่
ความดังความชัดเจนห้านะครับก็หมายความว่าระดับระดับความชัดเจนของสัญญาณนะครับมีความชัดเจน ดีดีเยี่ยม
หนุมานหนึ่งสองความดังความชัดเจนห้า
หนุมานหนึ่งความดังความชัดเจน เก้าความดังความชัดเจนห้าไม่มีข่าวส่งเลิก
ขั้นตอนนี้เป็นการสั่งดับไฟนะครับ ปิดไฟหน้ารถนะครับ ดับเครื่องยนต์นะครับ